สายพานลำเลียงข้าวคือจุดดึงสายตาที่สุดเมื่อเดินเข้าโกดังขนาด สี่พันสามร้อย ตารางเมตร ซึ่งปรีชารักซ้อน เพ้นรูป สิบสี่ ภาค แสดงพระทรมานของพระเยซูลงบนสายพาน นอกจากสื่อความศรัทธาของคริสตชน สายพานที่หมุนวนยังโยงได้กับหลักพุทธ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุด สะท้อนสองมุมชีวิตของเขาเองที่แม้นับถือศาสนาพุทธ แต่เติบโตในโรงเรียนคาทอลิก ที่ทำให้ได้เห็นประติมากรรมทางศาสนา เป็นแรงบันดาลใจของการเป็นศิลปิน โดยรอบโกดังยังมีภาพบนผนัง วาดความทรงจำวัยเด็ก ซ้อนทับกับปัจจุบัน เช่นภาพเตียงนอนโรงเรียนประจำ ที่กลับไปปรากฏอยู่ในป่าของหมู่บ้านกุดีทอง สุพรรณบุรีบ้านเกิด ซึ่งทั้งสองที่คือสถานที่หล่อหลอมความเป็นปรีชารักซ้อน เมื่อเนื้อหาศิลปะเข้มข้นเรื่องวัยเยาว์และครอบครัว จึงไม่มีพื้นที่ไหนเหมาะไปกว่าที่ที่เติบโตและผูกพัน จึงเลือกใช้โรงสีข้าวขนาดใหญ่ของครอบครัว จัดนิทรรศการอีกครั้งในรอบสองปี ในชื่อ I'm Here ฉันอยู่ที่นี่
มีคนมาดูอ่ะเขามาดูเนี่ยเขาเรียนโรงเรียนคริสต์เป็นเด็กประจำเหมือนกันอ่ะแล้วเขาไปเจอไอ้ไอ้ไอ้แท่นเนี่ยครับที่เป็นทรงเป็นศิลาจารึกอย่างเงี้ยแล้วผมสลักเป็นพวกบทสวดของศาสนาคริสต์อะไรเงี้ยพอเขาไปอ่านปุ๊บเขาก็เฮ้ยตอนเด็กเขาก็เคยท่องอะไรเงี้ยหรือมันอาจจะมีค่านิยมในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ที่พ่อแม่ผมคิดว่าการเรียนโรงเรียนเกี่ยวกับศาสนาคริสต์อะไรเงี้ยคาทอลิกอะไรเงี้ยจะเก่งภาษาอังกฤษผมคิดว่า มันก็อาจจะเป็นบันทึกถ่ายทอดที่อาจจะพอ พูดได้บ้างว่ามันเกี่ยวข้องกับสังคม ในแบบหนึ่งไอ้นิทรรศการนี้จริงๆมันเหมือนแบบโบสถ์คริสต์หรือโบสถ์พุทธนะถ้าแบบว่าเราไปจริงๆอ่ะโบสถ์พวกนี้จะไม่ติดไฟมันจะมีช่องแสงแล้วมันใช้บรรยากาศทั้งหมดเพื่อทำให้เราเห็น และจริงๆคนที่มาดูบางคนก็ไม่ได้ดูงานดู detail เลยเขาดูบรรยากาศที่ล้อมเขาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครมาดูนิทรรศการในช่วงเดือนแรกก็อาจจะแตกต่างไปจากในวันนี้นะคะ เพราะว่ามีจุดที่ตั้งใจค่ะวางผลงานเอาไว้ในบริเวณที่คาดว่าน่าจะเกิดร่องรอยตามธรรมชาติ อย่างเช่นรอยเปื้อนๆสีน้ำตาลบนฟ้าสีขาวที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็เป็นร่องรอยจากพวกละอองข้าว สนิมฝุ่น หรือแม้แต่มูลนก เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากความตั้งใจของศิลปินอยู่แล้วนะคะ และยังเข้ากับบรรยากาศเก่าๆของความทรงจำในอดีตด้วยค่ะ
ข้าวของที่เห็นแล้วเหมือนพาย้อนไปอดีต มีทั้งรถคันแรก ตู้เสื้อผ้าใส่ชุดนักเรียน จัดวางคู่ภาพเก่าของครอบครัว ที่ใช้ฝีแปรงเบอร์ใหญ่ ป้ายปาดอย่างฉับพลัน สะท้อนการดิ้นรนเพื่อมีชีวิต หากปรีชารักซ้อนไม่ได้ทำเฉพาะงานขาวดำสื่ออารมณ์แบบ Expressionist หนึ่งในนั้นยังมีผลงานลายเส้นบนกระจก รูปภรรยาและลูกน้อยแนวการ์ตูน บอกทักษะหลากหลายที่ปรีชาทำได้ ไม่ว่าจะหวานสดใสแบบการ์ตูนญี่ปุ่น จากความชอบอนิเมะ หรือจะกึ่งนามธรรมและภาพบุคคล เหตุผลที่ปรับวิธีทำงานเสมอก็เพื่อค้นพบทางเลือกใหม่ๆ การแสดงผลงานที่บ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ระยะทางอาจเป็นอุปสรรคบ้าง แต่ก็ไม่ไกลเกินไปสำหรับคออาร์ตที่แวะเวียนมาชม ตั้งแต่เริ่มจัดเมื่อตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากศิลปินก็หวังให้พื้นที่ศิลปะกระจายตัว มากกว่ากระจุกแค่ในเมืองกรุง
คนหรือว่าโอกาสอะไรทั้งหมดมันก็อยู่ที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมแล้วก็ตอนนี้อาจจะมีเชียงใหม่ขอนแก่นที่แบบว่าเริ่มเริ่มเริ่มเป็นแหล่งอะไรอย่างเงี้ย อ่าผมว่าที่มันทำเงินยากอะไรเงี้ยเพราะว่ามันพอทำไปแล้วมันขาดทุน มันก็อยู่กันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆผมว่า อ่า museum หรือพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกอะไรเงี้ยมันก็ถูก support โดยรัฐอะไรอย่างเงี้ย อืมซึ่งซึ่ง ซึ่งรัฐก็อาจจะต้องมาช่วย แต่ผมคิดว่ามันก็ดีที่แบบว่าจะได้มี มันก็ดีถ้าเราแบบว่ามี แกลเลอรี่หรือพิพิธภัณฑ์ตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆในแต่ละจังหวัดมันก็มีสิ่งที่น่าสนใจในจังหวัดนั้นอยู่แล้ว แล้วมันก็จะมีคนที่สนใจอยู่
วันนี้นิทรรศการ I'm Here จบลงตามกำหนดราว สาม เดือน หากปรีชารักซ้อนจะคงนิทรรศการไว้ถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม โดยเปลี่ยนเป็นนัดหมายเข้าชมเท่านั้น ที่โรงสีบูรณกิจ สุพรรณบุรีค่ะ กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน